อ่ะพี่มิวถามถึงเรื่องภาพที่เราลงล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโชว์ซิกแพคเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็กระแสตอบรับดีครับผม
ทำไมเราถึงเลือกจะอวดซิกแพคอันนั้นลง
<laughs> เราไม่ค่อยได้ลงไงเหมือนลงล่าสุดผมลงตอนน่าจะต้นปีแล้วครับผมก็เอ้ยไปไปได้รูปมาก็เลยเอ้ยลงแล้วกัน
อ่า อ่า อย่างตอนถ่ายนี่คือเราตัดสินใจถ่ายเขาติดต่อมาช่วงไหนที่ถ่าย
ก็น่าจะคุยกันมาเดือนหนึ่งแล้วครับเพราะว่าจากคราวที่แล้วที่ไปถ่ายไปถ่ายเซอร์ราวน่าจะมาช่วงเดือนที่แล้วครับผมแล้วพี่ก็เลยนัดมาเลยว่าเอ้ยเนี่ยถ้าว่างๆเนี่ยมาถ่ายกับให้พี่อีกรอบนะ
อ่า
เรียบ
ถ้าอย่างนี้ต้องเขาให้เวลาเราเตรียมตัวนานแค่ไหน
เรื่องหุ่นนะครับเขาไม่ได้เตรียมตัวเลย
เออ
โอ
อู้หรือ้
ยเรามีของดีอย่างนี้หรอ
คือคือ
รู้ยังไง
คือคือโทรมาปุ๊บพร้อมเลยโทรปุ๊บมิวพี่เออนิดนึงคอลเลคชันเนี่ย
เออ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยครับแล้วก็ไปอย่างนั้น
แต่ก็คือโทม
แต่ว่าคือเราก็มั่นใจแบบถึงถึงไม่ได้เตรียม
แต่มันสามารถนับได้เลยนะไม่กี่แพ็ค
คือคือตอนแรกอะผมคิดว่าตอนแรกอะผมคิดว่าเราจะใส่เสื้อถ่ายไงแล้วเขาแบบลองแบบค่อยๆค่อยๆปลดค่อยๆปลดแล้วแบบเอ้ยรูปมันโอเคอยู่ก็
อ่า
อ๋อ
เลยแบบก็ลงก็ได้
ก็คือ
แสดงว่าพอใส่เสื้อแล้วมันดูอึดอัดใช่ไหม
ไม่เขาพี่เขาให้ลองไงพี่เขาให้ลองว่าเป็นยังไงเราก็แบบคือ
<laughs>
body ยังพอใช้ได้อยู่เขาก็เลยแบบอาถ่ายแบบนี้บ้างก็ได้
มีมีไหมก่อนถ่ายที่แบบต้องแบบ มีภาพอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสามารถถอดแล้ว
เออ
ก็คือเราคือเราพร้อมปล่อยของตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่มิว
ไม่แต่เราก็ไม่ปล่อยเยอะไง
เออ
<laughs> นานๆทีนานๆที
อันนี้มันเยอะเหรอคะ
เรา <laughs> นานๆที
เยอะได้กว่านี้อีกเหรอคะ
อุ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
จริงๆจริงๆเราสตาร์ฟมันยังไงบ้างอะสตาร์ฟให้ซิกแพคมันอยู่กับเรานาน
อ๋อผมว่าน่าน่าจะเป็นเรื่องก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเรื่องคุมอาหารมั้งครับเหมือนผมแบบผมทานอาหารเป็นเป็นเวลาแล้วก็
อืม
น่าจะเดินเยอะอะ
แต่ออกกำลังกายคือน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าไม่ไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายครับแต่ว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งไงเดินไปเดินมาเหมือนเป็น
อืม อืม
hyper อะ
ถ้าเทียบกับตอนตอนตอนแรกที่เราโชว์ ช่วงนั้นกับช่วงเนี้ยคือมันลดลงหรือมันลีนขึ้นยังไง
โอ้ยน่าน่าจะลดลงเยอะมันมัน lean ขึ้นครับผมเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นเป็นช่วงที่เล่น weight เยอะแล้วพอเราเล่น weight เยอะเราจะกินพวกแป้งพวกพวกโปรตีนเยอะครับผมมันก็เลยแบบอาจจะบวมๆหน่อยแต่ที่พอทีนี้เราแบบเราเลิกเราเริ่มแบบไม่ได้ตั้งใจจะคุมอาหารมากขนาดนั้นแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันเรา hyper อะ
อืมเรา
ทำงานเยอะมันก็ lean lean เองอะ
เราพอใจกับหุ่นตอนนี้ไหมครับพี่มิว
ก็ความจริงก็อยากจะให้ชัดกว่านี้อีกนิดนึงครับอยากให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง
อืม
จริงๆมันมีก่อนนอนต้องมีซิทอัพต้องมีวิดพื้นอะไรมั้ย
ไม่ได้ทำเลยอยากทำเหมือนกัน
ทำไมเราเสกได้จังเลยอะ
เออ คือคืออยากให้มันชัดกว่านี้คือแล้วเตรียมตัวไหมว่าอยากต้องทำอะไรบ้างหรือยังไม่
ยังไม่ทำ <laughs> แต่แต่อยากทำเฉยๆอยากทำก็ก็คิดว่าถ้ามีเวลามากขึ้นครับก็จะไปฟิตเนสเราให้ หุ่นมันยังไงอะเหมือนไม่รู้มันพี่ๆไปหรือเปล่าอะพี่คิดว่าไงอะ
ไม่มันโอเคมันสวยไง
ได้ขอดูเลยพี่มิวขอดู
บ้าน่าเกลียดตรงไหนเหรอ
เออพี่มิวพี่มิวพูดขนาด
อ่ะถือสิ
เราต้องพิจารณาแล้ว
เออมีดูด้วยอ่ะ
พอพอลงกันไปแล้วแฟนๆเขามาแซวเยอะไหมคะ
แซวเยอะครับผมก็เหมือนแบบตอนนั้นเหมือนจะลงใกล้ๆกลางคืนแล้วเขาก็บอกว่านอนไม่ได้เลย
อืม กลัฟว่าไงบ้าง
ก็ก็บอกน้องก็บอกว่าเซ็กซี่ดี
ภาพนี้ เออ
เออ
จะมีแบบชวนมาถ่ายคู่กันบ้างไหมมี limit ไหมว่าแบบ ได้ประมาณไหนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นก็เยอะสุดแล้วผมว่า
แปลว่าไม่ไม่มีมากกว่านี้แล้ว
ไม่มีไม่มีเรา
ต้องขอใคร
เขินอะ
ต้องขอใครไหมอ่ะ
ไม่ขอ
ถ้าจะถ่ายแบบเนี้ย
กลับก็ไม่ว่าอะไรนะ
จะมีชวนกลัฟมาถ่ายด้วยไหมคะ
เป็นเขินมาก
เรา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 ต้องให้น้องนี่ก่อนลดลดลดพุงกะทินิดนึงก่อน
เรารู้คุณกะทิ ก็น่าเป็นใส
เราด้วยด้วยความที่เราเป็นด้วยด้วยความที่เราหุ่นคงที่และหุ่นดีอย่างนี้เราไม่มี train น้องบ้างเหรอครับว่าต้องออกกำลังกายต้องคุมอาหารยังไงอย่างเงี้ย
คือผมกับกัฟอะลักษณะการทานอาหาร
อืม
กับ เขาเรียกว่าอะไรการใช้ชีวิตคล้ายๆกันแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพุงกะทิออก
เออ
ไม่บอกไหมว่าเราต้องลดแล้วนะเราจะต้องทำนี่แล้วนะ
ไม่ได้บอกนะนิ่มดีชอบจับ <laughs> ปล่อยปล่อยไว้แหละ
เออ เออไม่อยากเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้น้องบ้างเหรอครับ
ก็ถ้ามีเวลาก็อยากเหมือนกันครับผม
เออ
น้องเขามีมาปรึกษาบ้างไหมคะว่าจะทำยังไงหุ่นจะดีของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นมีเลยก็ดูนาง enjoy นะกับการมีพุง <laughs> ไม่เห็นสนใจอะไรเลย